ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นเกี่ยวกับเครื่องรางบ้างนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องราง จะเป็นลูกสะกดของหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรี จัดสร้างขึ้นมาในปี 2546 นะครับ จัดสร้างปี 2546 จะเป็นเนื้อผงคลุกรักฝังตะกรุดเงิน จัดสร้างจำนวน 1,500 ลูก สร้างแค่ 1,500 ลูกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อผงคลุกรักฝังตะกรุดเงิน เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาดูนะครับ เนื้อหารายละเอียดของลูกสะกดนะครับ นี่ครับ มีโค้ดตอกไว้อยู่นะครับ วตก เนื้อผงคลุกรัก ฝังตะกรุดเงิน ตะกรุดเป็นตะกรุดเงินนะครับ จัดสร้างปี 2546 จำนวนในการจัดสร้าง 1,500 ลูกนะครับ คลุกรักเต็มลูกหมดนะครับ ฝังตะกรุดเงิน กดพิมพ์รายละเอียดลงไปก่อนนะครับ วตก โค้ดครับ แล้วถึงมาคลุกรักทีหลัง โอเคนะครับ สำหรับลูกสะกดเนื้อผงคลุกรักฝังตะกรุดเงิน หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรี จัดสร้างในปี 2546 จำนวน 1,500 ลูก งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ